สวัสดีค่ะ ชื่อแพทย์หญิงจันจิราแปงน้อยค่ะ เป็นศัลยแพทย์ตกแต่งประจำโรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่งกมลค่ะ หน้ากากอนามัยทางการแพทย์เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญและก็จำเป็นสำหรับในตัวหมอเองเนี่ยก็ใช้อยู่ทุกวันค่ะ เพราะว่าต้องผ่าตัดคนไข้นะคะ ในห้องผ่าตัดก็ควรที่จะต้องกันพวกเลือดพวกสารคัดหลั่งได้ดีนะคะ ถ้าอยากให้แนะนำก็คือหน้ากากอนามัยเนี่ยควรจะต้องมี1คือมาตรฐาน ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ สามารถกันฝุ่นกันละออง แล้วก็เชื้อโรคได้ ในช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่มีโควิดระบาดด้วย หน้ากากอนามัยที่ใช้เนี่ยก็ควรที่จะต้องป้องกันพวกเชื้อโรคได้ ถ้าเรามีหน้ากากที่สามารถป้องกันได้ทำให้เรามั่นใจว่าเราจะไม่โดนพวก สารคัดหลั่งต่างๆ เหล่านี้เข้าสู่ร่างกายค่ะ หลังจากที่ใส่ Surge Mask ก็รู้สึกว่าสบายนะคะ เพราะว่าใส่ผ่าตัดนานๆน่ะไม่มีปัญหา อย่างเช่นพวกเวลาเราใส่ผ่าตัดนานๆเราจะมีปัญหาเรื่องการเจ็บหู หรือว่าเรื่องของการระคายเคืองอะค่ะ แต่ตัวนี้ไม่มีปัญหานั้นเลยค่ะ